โอเคสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งครับกับ วัตถุมงคลหลวงปู่เจียมอติสโยนะครับผม วันนี้จะมานำเสนอเป็น รูปหล่อนะครับหล่อ หล่อโบราณรุ่นแรก หลวงปู่เจียมอติสโยนะครับผมหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงปู่เจียมอติสโย รุ่นดีตลอดสร้างปี สองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด นะครับ จะมี มีเนื้อทองคำ เนื้อนาค แล้วก็เนื้อเงิน และเนื้อนวโลหะนะครับผม จะมีอยู่สี่เนื้อนะครับ มีทั้งเป็นรูปหล่อและเป็น แบบช่อ นะครับผม เนื้อทองคำเนื้อนาค
ฉันได้แต่ไม่แน่ใจนะ
เนื้อเงินและเนื้อนวะนวโลหะ
ฉันจะไปนอนแล้วล่ะ
เนื้อทองคำสร้างจำนวน สี่สิบเก้า องค์นะครับเนื้อทองคำ สร้างจำนวน สี่สิบเก้า องค์ เนื้อนาคสร้างจำนวน เก้า องค์เนื้อนาค เก้า องค์นะครับเนื้อนาคและเนื้อเงิน สร้างจำนวน หกร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เนื้อเงิน หกร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เนื้อนวโลหะสร้างจำนวน ห้าพัน องค์นะครับเนื้อนวโลหะ และพระช่อ พระช่อสร้างจำนวน สองร้อยเก้าสิบเก้า ช่อนะครับ สร้างจำนวน สองร้อยเก้าสิบเก้า ช่อพันพระช่อสร้างเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รุ่นดีตลอด พิธีเทโลหะเทโบราณวัตถุมงคลณอุโบสถโบสถวัดอินทราสุการาม วัด
สตีฟ
บ้านหนองยาวตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ที่พูดในบังกี้คนไหน
องค์นี้จะเป็น
แม่นายมีชื่อว่าซาร่า
เนื้อนวโลหะนะครับองค์นี้เนื้อนวโลหะ มีคาบเบ้าติดนะครับผมเนื้อนวโลหะ
เมื่อก่อนนายเอากระดาษหนังสือพิมพ์ยัดในรถเขา
สร้างจำนวน ห้าพัน องค์ คาบเบ้าหล่อโบราณรุ่นแรกวัดอินทะ
เรื่องนี้หาอ่านไม่ได้แค่นี้ก็ไว้ใจเขาได้เลย
หลวงปู่เจียมอติสโยด้านหน้านะครับจะเป็น
ฉันทำอะไร เยอะอยู่ ว่าแล้วมันต้องเกิดขึ้น
ด้านหน้าเลยขออนุญาต
สิ่งที่ไฮดราใส่ไว้ในตัวฉันยังคงอยู่
ให้ดูด้านหน้าเลยชัดๆนี่
แค่เอ่ยคำรหัสก็ปลุกมันได้แล้ว หมอนั่นใคร
หลวงปู่เจียมนะครับ
ฉันแน่ก่อนมีคนตาย
ด้านหน้าจะเป็น
ถ้าระเบิดจะขาดเขายอมลงทุนเพื่ออยู่กับนายสิบนาที
เป็น หลวงปู่เจียม
ขอคำตอบที่มันดีกว่าฉันไม่รู้
เนี่ยเป็นตัวหนังสือหลวงปู่เจียมด้านหน้านะครับ
เขาอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับไซบีเรีย
ด้านหลังเป็น ลายกนก ลายกนก
ผ่านที่เก็บฉัน
นี่
เขาอยากจะรู้พิกัดตำแหน่งทำไมเขาถึงอยากรู้
รูปหน้าจะเป็น ตอบๆหน่อยนะครับหน้าตอบหน่อย
เพราะว่า Winter Soldier ไม่ได้มีแค่ฉัน
ก้น ไม่ไม่มีอะไรนะครับก้นนะครับผมเป็นนี่เป็น คราบเขาแปะไว้หน้ารถหรือเปล่านะครับครับ นี่ มันเป็นเนื้อนวโลหะพร้อมคราบเบ้า เบ้า หล่อเต็มองค์ครับรูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงปู่เจียมอติสโยปีสองพันห้าร้อย สามสิบเก้า อ่า สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับผม หล่อโบราณรุ่นแรก เนื้อทองคำสร้าง สี่สิบเก้าองค์ เนื้อนาคสร้างเก้าองค์เนื้อ เงินหกร้อยเก้าสิบเก้าองค์ เนื้อนวโลหะสร้าง ห้าพัน องค์ นี่องค์ องค์ที่ดูอยู่นี่เป็นหนึ่งใน ห้าพัน องค์ นี่มีอะไรแป๊บๆติดมา นะครับผม เนื้อนวโลหะ โอเค นี่มีเปรียบเทียบให้ดูองค์เดียวเดี๋ยวดูนานๆดีกว่า ดูนานๆดูไปเรื่อยๆดูชัดๆ ดูชัดๆดีกว่า นะครับผม อืม ได้เปรียบเทียบได้ ครับเบ้า พระหล่อนะครับหล่อ หล่อที่วัดหล่อที่โบสถ์วัดอินทาสุตารามนะครับ
พวกนั้นคือ หน่วยพิฆาตที่ประการที่สุด
ไปดูเรื่อยๆนะครับผม
ฆ่าได้มากกว่าหน่วยไหนๆของไฮดราก่อนฉีดเซรุ่มด้วยซ้ำ
ดูไปเรื่อยๆ
ถูกสร้างมาแบบนายเหรอ
ร้ายกว่า หมอคนนั้นสั่งผู้นั้นได้เลย พอได้ เขาบอกอยากเห็นจักรวรรดิล่มสลายเขาทำได้ถ้ามีพวกนี้โซเยอร์พูดได้สามสิบภาษากลมกลืนกับผู้คนแทรกซึมลอบสังหารบ่อนทำลายคนพวกนี้ถล่มทั้งประเทศได้ในคืนเดียวโดยที่ไม่มีใครทันรู้ตัว
โอเคครับผมองค์นี้ นี่นะครับผม
เป็นอาทิตย์ก่อนงานนี้คงง่ายกว่านี้
เธอโทรหาโทนี่
เขาไม่เชื่อหรอก
หรือต่อให้เชื่อ
ก็ไม่รู้ฝ่ายกฎหมายจะให้เขาช่วย
งั้นมีแค่เรา
ก็ไม่แน่
นี่ครับผมอืม ด้านข้าง
มีอีกคนหนึ่ง
และผมก็ไม่คิดว่าคุณจะรู้ว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวรู้หน่วยพิเศษเยอรมันคุมเข้มชายแดนปิดค้นหา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืมครับผม
เขาตามเจอเราตาม
ดีแล้วสตาร์คงานนี้คุณไม่ได้ลุยฉันจะว่าคุณต้องช่วยพวกเดียวกัน
หล่อโบราณรุ่นแรก รุ่นดีตลอดหลวงปู่เจียม
เราจะใช้หน่วยพิเศษจัดการ
แล้วถ้าปะทะกันจะเป็นยังไง จะฆ่าสตีฟโรเจอร์ส
ใช่ถ้าเขายั่วยุ
ด้านล่าง
บาร์นส์ควรถูกกำจัดไปแล้วจากโรมาเนียถ้าโรเจอร์สไม่แทรกแซงแต่กลับมีคนตาย
เดี๋ยวดูด้าน ก้นก่อน
ทั้งที่ไม่ควรตาย เอาคำพูดผมไปพิจารณาดู
ด้วยความเคารพคุณจะใช้ทหารหรือปืนไปเคลียร์เรื่องนี้ไม่ได้
อืมก้นจะตอกโค้ด ตอกหมายเลขนะครับก้น
ต้องให้พวกเราจัดการ
แล้วมันจะต่างกับคราวก่อนตรงไหน
ก้นจะตอกหมายเลข
ตรงที่คราวนี้ผมจะไม่ใส่ชุดลำลองผ้าไหมแบบคราวก่อน
หมายเลขไม่ชัดตรงนี้
เจ็ดสิบสองชั่วโมง
ก้น
รับประกัน
สามสิบหกชั่วโมง บาร์นส์
ก้นตอกหมายเลขนะครับ
โรเจอร์ส วิลสัน
ขอบคุณครับ
ก้นจะมีหมายเลขกำกับนะครับก้น
แขนซ้ายชาๆเป็นไรไหมเนี่ย
ตอนนี้ดูก้นตัวเลขไม่ชัดแล้วครับ แป๊บนึง
ไหวนะ
สบาย สามสิบหกชั่วโมงนานช้า
แถมเราคนน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัด
นั่นสิ ถ้ามีพี่ฮักอยู่ด้วยตอนนี้คงดีมีข่าวไหม
ก้น
ว้าว
ตอกหมายเลขนะครับก้นรันหมายเลขตอกรันหมายเลข
มั่นใจเลยว่าเขาจะเลือกข้างเรา
แต่ตอนนี้องค์นี้ไม่ชัดนะครับมีคราบคาวแปะอยู่นะครับผม
ไม่ เหมือนกัน
คราบคาวจากลูกศิษย์หาที่เขา
เห็นที่ไหน
ที่ชั้นล่าง
เอาไว้บูชาแขวนไว้บูชานะครับผม
ของคุณล่ะ
นี่ โอเคครับผม